อันนี้สำหรับสายคนรักนาฬิกานักสะสมนาฬิกานะคะ เราก็มีเป็นงานตัวกระเป๋าหิ้วแบบนี้ให้นะคะสำหรับเดินทางเนี่ยเหมาะมากๆ แล้วก็เป็นแม้แต่ตัวแท่นวางพักนาฬิกานะคะสวยงามเคยเห็นมันลูกค้าเอาไปไลฟ์เยอะนะ เอาไปวางโชว์นาฬิกาหรือโชว์กำไลได้นะคะทัสีเป็นแบบหินอ่อนเลย luxury มากๆนะคะ แล้วก็ตัวงานกล่องนะคะ กล่องก็สำหรับกล่องนาฬิกาที่ราคาไม่ได้สูงมากนะคะ แล้วก็อันนี้เราใช้บานพับแบบงวงช้างเลยนะอันนี้ผ้าข้างในเป็นผ้าขนนุ่มนะคะ มีกุญแจล็อกอย่างดีนะคะ ก็เข้ามาดูได้นะคะ หรือไม่มั่นใจก็ถือนาฬิกาถืออะไรมาลองดูเลย แล้วก็ shelf นี้ก็จะเป็นตัวงานเป็นงานกล่องไม้นะคะ ที่ทุกชิ้นเนี่ยก็ confirm และการันตีว่าผลิตโดยช่างฝีมือคนไทยทั้งหมดนะ ช่วงนี้ลูกค้าเข้ามาที่ร้านกิมลิงบอกว่าอุ้ยงานดีนะสั่งได้สั่งงานที่นี่เขาใช้งานของที่คนไทยผลิตแล้วก็ control quality ได้นะคะ แล้วก็ภาคภูมิใจที่ได้งานใช้งาน Product ที่ผลิตโดยคนไทยจริง ๆ นะคะ สต็อกพวกนี้ก็จะเป็นแบบที่มีขายเรื่อยๆอยู่แล้ว แต่ว่าบางตัวเนี่ยก็แล้วแต่บางครั้งลูกค้าทักมาอ่ะไหนบอกว่ามีแล้วพอเข้ามาจริงๆแล้วมันไม่มีกิฟถึงบอกว่ากิฟไม่ได้อยากให้ใครซื้อของด้วยการที่เอ้ยเราแบบโฆษณาหรือบอกว่าเอ้ยมี 3 ชิ้น 5 ชิ้น คือเวลาที่กิฟพูดอย่างนั้นนะมันคือแบบนั้นจริง ๆ เพราะว่าอยากให้คนซื้อด้วยความรู้สึกว่าซื้อไปแล้วเราตัดสินใจถูกนะ เราซื้อเพราะคุณค่าจริง ๆ เราซื้อเพราะมันมีประโยชน์จริง ๆ ไม่อยากให้ใครซื้อไปแล้วรู้สึกว่าโอ้พี่ไม่น่าซื้อเลย มันรู้สึกแบบกิฟจะ fail มาก แล้วก็ไม่รู้สึกไม่สบายใจกิฟก็จะบอกทีมงานว่าเราส่งงานเราส่งมอบ Product เราทำสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกค้า ให้ลูกค้าเอาไปแล้วรู้สึกรัก แล้วก็รู้สึกภูมิใจเหมือนกับที่เราออกแบบและผลิตและทำด้วยใจจริง ๆนะคะ ก็เป็นประมาณนั้น เพราะนั้นก็ตัวพวกนี้กล่องไม้ที่บอกก็พอมีสต็อกอยู่บ้างนะคะ ถ้าช่วงไหนที่บอกว่าเหลือ 5 ชิ้นสุดท้าย 10 ชิ้นสุดท้ายก็หมายความว่าอย่างนั้นจริง ๆ ก็ถ้าเกิดว่ามีโพสต์ไปก็รีบจัดการเอาขึ้นมาได้เลย ถ้าเกิดว่ามันสต็อกมันจำกัด แต่ว่าถ้าช่วงไหนมีหน้าร้านมีสต็อกเยอะๆกิฟก็จะบอกว่าโอเค มีได้เรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าไม่ได้รีบใช้ก็ยังไม่ต้องซื้อ ถ้าจะใช้เมื่อไหร่ก็ค่อยเข้ามานะคะ โอเค